ถึงความพิเศษในงานวันนี้นิดนึงค่ะว่า multybeauty มีอะไรคะ
ค่ะวันนี้ก็อยากขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่อยู่ด้วยกันมาจนครบ
6 ป
ได้ยินไหีมคะ
6 ปี
ได้ที่อยู่ด้วยกันมาจนครบ6 ปีใช่เราก็อยากจะจัดงาน
6 ปีใช่
ปิดเพลงก่อนปิดเพลงก่อน ปิดเพลงเลยค่ะปิดเพลงเลย
เสียงได้ยินไหมคะ
โอเค
โอเค
มาเดี๋ยวใหม่ค่ะ test ค่ะ
โอเค
เริ่มค่ะวันนี้มี multybeauty มาทำอะไรคะ
ก็วันนี้อยากจัดงานขอบคุณลูกค้าทุกท่านค่ะที่สนับสนุนเรามาตั้งแต่ เป็นระยะเวลา 6 ปี เราก็อยากขอบคุณไม่ว่าจะเป็นการจัดโปรโมชั่นหรือว่าเชิญน้องฟรีนน้องเบคมาร่วมงานขอบคุณลูกค้าในวันนี้ค่ะ
อืมค่ะ
โอเคค่ะน้องเป็นน้องเป๊กพูดถึงงานหน่อยค่ะว่ารู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้วันนี้ดีใจมากๆค่ะแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้มาร่วมงาน Anniversary ครบ6ปียินดีด้วยค่ะก็
ขอบคุณค่ะ
อย่างที่บอกว่ารวมทั้งเครื่องสำอางแล้วก็สกินแคร์แบบจากเกาหลีคือเยอะมากๆและที่สำคัญคือที่หนูชอบมากคือน้ำหอมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานนะคะยินดีมากๆเลยค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะโอ้เป็นเกียรติมากๆนะคะที่ได้มา
ความหน่อย
อืม
ร่วมงานกันแล้วก็ขอให้มีลูกค้าเยอะๆนะคะเข้ามาช็อปหนู่ก็เข้ามาช็อปนะคะที่นี่ก็
อ่า ใช
ขอบคุณค่ะ
มีแบบ โอ้เครื่องสำอางเยอะมากค่ะแล้วก็ สกินแคร์เยอะเหมือนกันค่ะก็จะมาช็อปอีกแน่นอนค่ะก็ขอให้มีลูกค้าเยอะๆนะคะ
ขอบคุณนะคะค่ะ
คุณพลอยคะมีกี่สาขาแล้วคะตอนนี้แล้วก็อนาคตเป็นไงบ้าง
ก็ตอนนี้นะคะ multybeauty มีทั้งหมด4สาขาแล้วค่ะ มีอยู่สยามแฟชั่นเมกะบางนา แล้วก็ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตในอนาคตเดี๋ยวเราจะมีขยายสาขาต่อเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
ฝากลูกค้าทุกคนก็อุดหนุนต่อเรื่อยๆนะคะ รวมถึงช่องทางออนไลน์ด้วยมีโซเชียลแพลตฟอร์มทุกอย่างเลยค่ะ
อืม
Facebook IG Twitter แล้วก็รวมถึง TikTok ด้วยค่ะ
ค่ะ insert นิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ
มองกล้องนะคะแล้วก็ insert โบกไม้โบกมือได้เลย